ถือว่าปีนี้เป็นนัดชิงยูเอฟ่าที่สกอร์ขาดลอยที่สุดนัดหนึ่งเลยทีเดียว เมื่อเป็นการเจอกันระหว่าง 2 ทีมดังจากฝรั่งเศสและอิตาลี และรูปเกมและรายละเอียดคร่าวๆของแมตช์นี้จะเป็นประมาณไหน มาดูไปพร้อมๆกันกับ Off The Ball line up ของทั้ง 2 ทีมก็จะเป็นประมาณนี้ โดยเปแอสเชมาในแผน 4-3-3 ส่วนอินเตอร์มาในแผน 3-5-2 ถ้าอ้างอิงจากสถิติหรือดูจาก full match เต็มๆ มันชัดเจนมากๆเลยว่า เปแอสเช คือทีมที่ควบคุมทุกอย่างไว้ได้อย่างอยู่หมัดแบบไม่ต้องสงสัย โดยทีมดังแดนน้ำหอมครองบอลถึง 59% และยิงไปถึง 23 ครั้ง ในขณะที่อินเตอร์มิลานยิงไปเพียง 8 ครั้งเท่านั้น และในวันนี้ทางช่องสังเกตว่าทั้ง 2 ทีมดูจะไม่ซื้อการต่อบอลสั้นในการบิวอัพเกมขนาดนั้น เนื่องจากเมื่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นมีการครองบอลที่หน้าประตู อีกทีมหนึ่งก็มักจะให้ความสำคัญในการประกบหรือป้องกันในพื้นที่สูงพอสมควร ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเปแอสเชเริ่มเกมหน้าประตู เซนเตอร์แบ็กทั้งสองคนก็จะถูกติดตามโดยกองหน้าของอินเตอร์ อย่างเลาตาโรและตูราม แบ็กทั้งสองคนของเปแอสเชก็จะถูกติดตามโดยวิงแบ็กของอินเตอร์ และไม่ว่าที่ด้านหน้าแผงหลังจะมีกองกลาง pivot ห้อยอยู่ 1 หรือ 2 คนก็ตาม แดนกลางของอินเตอร์ทั้ง 3 คนก็มักจะพยายามตามประกบติดๆอยู่เสมอ ดังนั้นหลายๆ ครั้งจะเห็นได้เลยว่าดอนนารุม่ามักจะเปิดบอลยาวออกด้านข้างให้ตัวปีกที่ด้านหน้าเลย เพื่อให้เกมเริ่มหรือดำเนินต่อที่กลางสนามเลยทันที แม้ว่าจะเก็บบอลได้ต่อหรือไม่ก็ตาม และเมื่อฝั่งอินเตอร์เป็นฝั่งที่ได้ครองบอลแถวๆบริเวณหน้าประตู ก็จะรู้ๆกันว่าเปแอสเชนั้นชอบในการประกบแบบแมนทูแมนเช่นกัน แต่ทางช่องอยากให้สังเกตถึงข้อแตกต่างระหว่างทั้งสองทีมในเรื่องความเข้มข้นในการ press กันดู นี่คือการ press ของกองหน้าอินเตอร์ และนี่คือการนำ press ของกองหน้าอย่างเดมเบเล่ ชัดเจนเลยว่าเปแอสเชนั้น aggressive และดุดันกว่ามากๆ ดังนั้นไม่แปลกเลยที่อินเตอร์จะเกิดข้อผิดพลาดและเสียบอลจากการสร้างเกมอยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากถูกบีบเร็วจนไม่มีเวลาตั้งตัวให้ต่อบอล ให้บัลลงดอร์กับเดมเบเล่แค่เฉพาะวิธีการเล่นเกมรับในนัดชิงนัดนี้ก็ยังได้ วิธีที่เขาเล่นเกมรับในคืนนี้แค่นั้นก็คู่ควรกับบัลลงดอร์แล้ว และนี่คือวิธีการนำทีม ด้วยประตู แชมป์ ความเป็นผู้นำ การเล่นเกมรับ และการไล่บีบของเขา อุสมานคือบัลลงดอร์ของผมแบบไม่มีข้อสงสัยเลยแม้แต่นิดเดียว ลุยส์ เอริเก้กล่าวในการแถลงข่าว และเมื่อเป็นอย่างนี้การเล่นของอินเตอร์ส่วนใหญ่ก็จะพยายามผ่านบอลยาวผ่านการ press ของเปแอสเชขึ้นไปด้านหน้า แต่มันก็ไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ เพราะปาโชและมาควินยอสสองกองหลังตามประกบกองหน้าทั้งสองคนของอินเตอร์อย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งเข้าสกัดตั้งแต่จังหวะแรก แม้ว่าแนวรุกของอินเตอร์จะสามารถเก็บบอลจังหวะแรกได้หลายครั้ง แต่การขาดการสนับสนุนหรือเพื่อนร่วมทีมขึ้นมาช่วยไม่ทันนั้น ก็ทำให้ไม่สามารถรักษาการครองบอลในแดนของเปแอสเชได้ ยกตัวอย่างเช่นในจังหวะนี้มาควินยอสตามประกบเลาตาโร่ที่ถอยต่ำลงมา และเมื่อบอลลอยข้ามไปถึงตูรามที่ด้านหน้า เขาก็สามารถตามมากดดันจากด้านหลัง รวมถึงกองกลางอย่างเชียวเนเวสก็ตั้งรับอยู่ที่แนวด้านหลัง และวิ่งกลับมาช่วยไล่บีบแนวรุกของอินเตอร์และได้รับบอลคืนเช่นกัน และเมื่อเปแอสเชได้ครองบอลอยู่ที่กลางสนาม แผงหลังมักจะกลายเป็นหลัง 3 อยู่บ่อยครั้ง โดยจะมีแบ็กซ้ายอย่างนูโน่ เมนเดสขยับเข้ามายืนร่วมกับ2เซนเตอร์แบ็กและมักจะมีกองกลาง pivot ตัวหลักที่ยืนอยู่ด้านหน้าเป็นวิตินยา ส่วนแบ็กขวาอย่างฮาคิมี่จะฉีกตัวขึ้นสูงไปที่ริมเส้นฝั่งขวา แต่อย่างไรก็ตามทีมมีการหมุนเวียนตำแหน่งที่ยืดหยุ่นเอามากๆ เมนเดสสามารถขยับขึ้นหน้าไปเติมเกมรุกริมเส้นฝั่งซ้ายได้ โดยกองกลางอย่างวิตินยาหรือฟาเบียน รุยส์สามารถขยับต่ำลงมาแทนที่เพื่อรักษา shape ฐานแบบ 3-1 หรือ 3-2 ของทีม และทีมแชมป์ลีกเอิงมักจะต้องเจอกับแนวรับป้องกัน mid block 5-3-2 ของอินเตอร์บริเวณกลางสนาม ซึ่งมันเป็นเหมือนการปิดและป้องกันพื้นที่ตรงกลาง และบังคับให้เปแอสเชนั้นต้องเล่นบอลออกด้านข้าง และแน่นอนว่าพื้นที่ด้านข้างทั้งสองฝั่งตรงนี้จะว่างพอสมควร ดังนั้นผู้เล่นอย่างชูเอาเนเวส ฮาคิมี่ รวมถึง false nine อย่างเดมเบเล่ มักจะมีส่วนในการฉีกตัวลงมาในพื้นที่ว่างด้านข้าง เพื่อรับบอลและจ่ายหรือพยายามพาบอลขึ้นไปในพื้นที่สุดท้ายจากตรงนี้นั่นเอง และเมื่อเข้าถึงพื้นที่ Final Third หรือแดนสุดท้ายได้ อย่างที่รู้ๆกันว่าเปแอสเชมักจะชอบสร้าง front five หรือไลน์แนวรุก 5 คนที่มีความไหลลื่นในการหมุนเวียนตำแหน่งกันมากๆ ทั้งกองกลางฟูลแบ็กสามารถหมุนเวียนกันขึ้นมามีส่วนร่วมในไลน์แนวรุกกันได้อยู่เรื่อยๆ คุณอาจจะได้เห็นดาวรุ่งอย่างดูเอที่เป็นปีกขวายืนฉีกอยู่ริมเส้นฝั่งขวาในนาทีที่ 8 แต่ในนาทีที่ 9 เขากลับมีโอกาสพยายามซัดลูกบอลเพื่อหาโอกาสทำประตูจากฝั่งซ้ายของสนามได้ด้วยเช่นกัน และในประตูขึ้นนำลูกแรกจะเห็นได้ชัดเจนถึงความไหลลื่นนี้เพราะ front five ในตอนนั้นซ้ายสุดคือมิดฟิลด์ตัวกลางฝั่งซ้าย ถัดมาคือปีกขวา ตรงกลางคือปีกซ้าย ต่อมาเป็นแบ็คขวา ส่วนขวาสุดคือกองหน้า และสุดท้ายจบด้วยการ tap in ที่สวยงาม นอกจากนี้การ drop ตัวของ false nine อย่างเดมเบเล่นั้นยังสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้ในบางจังหวะ นอกจากที่จะ drop ตัวลงมาช่วยพาบอลขึ้นหน้าได้แล้ว ในจังหวะที่ได้ประตูที่ 3 เขาได้ drop ตัวลงมาพักบอลจากวิตินยา แล้วดึงกองหลังอย่างแอซาบี้หลุดออกจากตำแหน่งมาด้วยก่อนที่จะไขว้บอลต่อให้วิตินยาที่วิ่งตามสวนขึ้นมา และสถานการณ์กลายเป็นแบบ 3-2 ในทันที และเป็นดูเอที่เป็นคนจบสกอร์และทิ้งห่างออกไปอีก คาราชเคเลียและมายูรูทำเพิ่มอีกคนละประตูให้ทีมทิ้งห่างไปเป็น 5-0 และนั่นแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าอินเตอร์มิลานไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่ใกล้เคียงกับพวกเขาในเวลานี้ และถ้วยใหญ่ของยุโรปตกเป็นของทีมแชมป์ลีกเอิงอย่างยิ่งใหญ่ ฝากกดไลค์และกด Subscribe และสามารถกด Super Thanks ให้เงินกับทางช่อง เพื่อเป็นกำลังใจและพลังงานที่สำคัญในการผลิตคลิปออกมาครับถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและคอมเมนต์กันไว้ได้เลย ขอบคุณครับ